ครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับมาดูดวงนะครับสำหรับคนที่เกิดในปีเถาะนะครับ ดวงของคุณในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ภาพรวมของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ การทำนายตรงนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับ เพราะฉะนั้นจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยยังไงต้องขออภัยณที่นี้นะครับผม ขอให้การทำนายตรงนี้ เป็นประโยชน์กับคุณนะ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ผมเปิดไพ่ให้สิบใบนะครับ รอบเดียวเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็สิบ ให้ไปแรกได้หกดาบนะครับ ใบที่สองได้ The Death นะครับ ใบที่สามได้ Temperance นะครับ ใบที่สี่ได้ The Tower นะครับ ใบที่ห้าได้ The Devil นะครับ ใบที่หกได้ The Fool นะครับ ใบที่เจ็ดได้ราชาถือถ้วยนะครับ ใบที่แปดได้ The Magician นะครับ ใบที่เก้าได้หนึ่งเหรียญนะครับ ใบที่สิบได้ The Hermit นะครับ เอ่อ สำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ผม เอ่อ ตัวหน้าไพ่บ่งบอกเลยว่าในเดือนนี้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการพลิกผันเกิดขึ้นค่อนข้างจะชัดเจน มันเหมือนแบบคุณมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพที่อยู่อาศัย หรือว่าหน้าที่การงานของคุณนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการ มีการแบบเปลี่ยนแบบกระทันหัน บางทีอย่างคุณไม่ทันตั้งตัว นะ ใคร ที่เอ่อรอคอยงานอยู่หรือว่าตกงานอยู่นะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับงานในช่วงนี้นะครับผม มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี ระวังเรื่องของภูมิแพ้เรื่องของไซนัสนะระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกน้ำในหูไม่เท่ากันในส่วนตรงนี้นะอาการบางคนเขาเรียกอาการบ้านหมุนเนาะ อะไรประมาณนี้นะก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับผมเรื่องของสุขภาพนะถ้าคุณเจ็บป่วยเรื้อรังแม่นานนะ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับพบเจอแพทย์พบเจอหมอที่เอ่อเฉพาะทางที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพของคุณได้ได้อย่างตรงจุดนะสามารถแก้ไขปัญหาในส่วนตรงนี้ได้นะสำหรับบางคนบางท่านนะครับผมนะมีโอกาสในการพลิกฟื้นมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกงานวัสดุก่อสร้างงานออกแบบงานรับเหมาวัสดุก่อสร้างนะมีโอกาสพบเจอเอ่อในเดือนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับผมได้ยอดได้กำไรตามเป้าหมายที่คุณต้องการนะครับหรือที่คุณวางไว้นะ อืมควบคุมอารมณ์ของคุณนั่นเองให้ดีนะครับผมช่วงนี้นะคุณค่อนข้างแบบจะแปรเปลี่ยนไปแบบใครแบบเหมือนโดนชักจูงหรือว่าโดนเอ่อชักนำได้ ให้ทำเรื่องเอ่อ ชักจูงหรือชักนำคุณค่อนข้างง่ายนะคือแบบว่าให้ระวังเรื่องความโลภไปนิดนึงนะครับผมอย่าโลภนะครับผมใครที่มาหยิบยื่นโอกาสหรือมาหยิบยื่นข้อเสนอที่มันดูดีกว่าความเป็นจริงนะต้องต้องมีสติและคิดหาข้อมูลให้ชัดเจนนะว่าสิ่งที่เขามาชักชวนหรือว่าเขาชวนคุณไปลงทุนน่ะมันมีช่องทางมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนนะที่จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะต้องดูแลให้ดีนะ เอ่อถ้าหากว่าช่วงนี้นะคุณอาจมีเกณฑ์นะครับได้พักผ่อนได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวนะขอให้คุณแบบไปท่องเที่ยวแล้วไปชาร์จแบตนะครับให้อย่างเต็มที่นะคือพักผ่อนให้เต็มที่นะครับผมเพื่อเอ่อเมื่อคุณกลับมาแล้วคุณค่อยแบบ มาสู้ต่อมาไฟต์ต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระหน้าที่การงานครอบครัวของคุณนะคือแบบ ไปพักผ่อนก่อนแล้วกลับมาทำมีอะไรทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มความสามารถโอกาสที่คุณจะพบเจอโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้มันรอคอยคุณอยู่นะครับผมขอให้ต้องแต่คุณต้องใช้ความอดทนนะ คุณต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ระยะเวลากับมันนะบางคนบางท่านนะมีเกณฑ์ที่จะมีการศึกษาหาความรู้หรือออกไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับผมเอ่อบางคนอาจจะมีการเรียนต่อปริญญาโทเพิ่มหรือว่าอาจจะมีการเรียนรู้ในวิชาชีพเฉพาะด้านหรือเฉพาะทางนะครับผมในส่วนตรงนี้นะใครคิดจะลงมือทำหรือการที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อนำมาปรับใช้ให้เกิดศักยภาพในการในเรื่องของการทำงานนะให้ลงมือลงแรงทำได้เลยนะครับผม ขอ ให้คุณมีความมั่นคงในเรื่องของภาวุฒิภาวะเรื่องของอารมณ์ที่ดีนะครับอย่าหวั่นไหวอย่าโอนเอ็นนะครับผมให้มีความหนักแน่นมั่นคงให้มากนะครับผมแล้วสิ่งต่างๆนะครับจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะจะมีคนคอยให้การช่วยเหลือเพื่อนฝูงอาจชี้นำหรือช่องทางชี้แนะช่องทางใหม่ๆให้กับคุณนะครับในการแก้ไขปัญหาหรือวิกฤตการณ์อะไรที่คุณพบเจออยู่นะลองขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างดูนะครับอย่าคิด เออเหมือนกับว่า ช่วงนี้ ลองฟังหาข้อมูลให้เยอะนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะลองปรึกษาคนรอบข้างหรือว่าคนที่มีความรู้เฉพาะทางเฉพาะด้านดูนะเขาจะให้คำปรึกษาให้ให้คำแนะนำและให้ทางออกที่ดีสำหรับคุณนะให้คุณพบเจอโอกาสที่ดีสามารถเจริญเติบโตขึ้นไปต่อได้นะ ในส่วนตรงนี้นะคือแบบเนี่ยไพ่ใบนี้กับใบนี้บอกเลยว่าคนรอบข้างคุณอาจจะชี้นำชี้แนะให้ให้คุณมีทางออกในการแก้ไขปัญหานะทำให้นำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จและความความเบิกบานใจได้ในท้ายที่สุดนะครับผมไม่ว่าเดือนนี้นะคุณจะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรนะคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับผมด้วยด้วยสติด้วยปัญญาและความสามารถของตัวคุณเองนะจากเอ่อในช่วงนี้ถ้ามีเวลาว่างหรือมีเอ่อมีโอกาสนะครับผมลองไป บวชชีพราหมณ์สักเก้าวันสิบวันก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีเวลาและมีโอกาสนะถ้าคนไม่มีเวลาไม่มีโอกาสก็สวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับผมทำบุญ น้ำไฟเอ่อตามวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านคุณก็ได้นะครับผมเป็นการเสริมเสริมบุญเอ่อเสริม เสริมเสริมดวงของคุณในช่วงนี้นะให้มันมีการปรับเปลี่ยนมีทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับผม นะ โอเคนะครับผมก็นะ เอ่อเดี๋ยวเราผมขอเปิดไพ่อีกสามใบแล้วกันสำหรับคนที่เกิดในปีเถาะเรามาดูกันนะครับผมว่าสิ่งที่ไพ่อยากเตือนหรือสิ่งที่ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวปีเถาะเพิ่มเติมบ้างนะ ได้ไพ่ Emperor นะครับ ได้ไพ่ Chariot นะครับไพ่ใหญ่ขึ้นทั้งสำรับเลย Wheel of Fortune อีก คือ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะสำหรับคนที่เกิดปีเถาะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะชีวิตของคุณจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดความมั่นคงมากขึ้นนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เอ่อขอให้คุณแบบอย่าท้อถอยกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามานะยิ่งมีปัญหายิ่งมีอุปสรรคยิ่งมีปัญหาเท่าไหร่นะมันก็คือช่องทางที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงและความบริบูรณ์ได้นะขอให้คุณอย่าท้อถอยขอให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณเองแล้วก็มุ่งมุ่งมั่นทำไปยังเป้าหมายที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะแล้วสุดหมายปลายทางของคุณคือความสำเร็จแน่นอนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการก้าวย่างนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสำเร็จและความเจริญและความบริบูรณ์มากขึ้นแน่นอนครับผม นี่คือการทำนายของคนที่เกิดในปีเถาะในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เออการทำนายนี้อาจจะเป็นเพียงภาพรวมนะครับ ผมต้องย้ำนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างยังไงต้องขออภัยในที่นี้นะครับ ผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ผมรับทำนายส่วนตัวนะครับ ผมถ้าช่องทางติดต่อผมจะเอาไว้อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ถ้าใครสะดวกหรือมีเอ่อมีเอ่อหรือสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ